2564 เลขที่ออก
สาธุ
2
បានបាន
258
เลขท้ายสามตัว
อันนี้จะได้เลขท้ายสองตัวเลยใช่ไหม
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5
เลขท้ายสามตัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6
ដល់វានឹងនិយាយនោះតែយើងនិយាយថាใน
3 หลักที่ 5 และหลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย
สาธุ ឲ្យកូនចៅត្រូវ สาธุเด้อ เอา ឲ្យកូនចៅត្រូវលេខเด้อ
เลขท้ายสองตัวบ่
ឲ្យកូនចៅត្រូវលេខเด้อ ตาเด้อ
มา มา สาธุ ขอสวดสาธุ
สาธุ เอากาดำ 26 ก็ได้ 28 ก็ได้ ឲ្យមកเด้อ เอาเด้อ
สาธุ สาธุ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
เลขทะเบียนเด้อ เลขทะเบียน
26 28
96 ឲ្យមកเด้อ
69 96 ใช่ไหม ที่เรา
ให้มา ให้มาสามตัวนี่แหละ 26 28 96
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 และอุปกรณ์ออกรางวัลที่ 6 ออกรางวัลเลขท้ายสอง
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ผู้ที่จะ
ไม่ฟังได้ไหม
เลขท้ายสองตัวหลักหน่วย คือผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง นางสาวอารี วรรณาเจริญกุล และหลักสิบ คือผู้แทน
โอ้ย ไม่อยากฟังเลย
ศิลปินนักร้องนะคะ นายจิตรกร บุญสอน
เราเอ้ย จะหน่อยโนเด้อ เราเด้อ
คอยมา คอยมา
พร้อมแล้วจะ
จะหน่อยโนเด้อ เรา
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ไปช่วย
จะหน่อยโนเด้อ เราจะหน่อยโนเด้อ
สาธุ สาธุ 669 69 69 69 69 82 28 62 26
งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 เลขที่ออก
สาธุ
2
สาธุสาธุ
บานบานดมบานบานดม
สาธุสาธุ
บานบานดม บานบานดม
ยังไม่ได้ตรวจหรอกขอให้มันถูกก่อนนะเดี๋ยวค่อยตรวจ หมื่นคูณหมื่นพันคูณพัน
หมายเลข
พอแล้ว
มีเงินรางวัลรางวัลละ6 ล้านบาท
วันที่หนึ่ง82มาแล้ว82มาแล้ว วันที่หนึ่งมา6 มา 69 แน่นอนต้องมา 69
2 6 8 8 2 6 8 2 6 8 2 6 8 2 6
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้ง 6 หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหนื่อยเลย โอ้
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
ดีใจดีใจดีใจ โอ้หิวอะไรวันนี้หมูกระทะไหมหมูกระทะไหม
จากท่านประธานกรรมการ
น้องปู่
และ
หมูกระทะไหม
ครบทั้ง
ที่หนึ่งมาแล้ว <coughs> ลุ้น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  จะช่วย หิวหมูมากเลยเมื่อกี้
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 เลขที่ออก
8 2 6 2 6 8 8 2 6 2 6 8ก็ได้อะไรก็ได้
69 69
2 7 7 2 5 8 0 7 7
เลขเป็นเตือด
ฮะ
2
เลขประทัดเลขประทัด 5
เลขประทัด ถูกอีกแล้วถูกอีกแล้วผมอ่ะบนล่างเลยผมบนล่างเลยจะช่วยผมบนล่างเลย ผมบนล่างเลยจะช่วย เฮ้ยเลขประทัดใช่ไหมไอ้เลขที่เขียนข้างหลังผมอ่ะ
สาธุสา
โอ้ยเลขที่เขียนข้างหลังผมอ่ะ
ธุ
เลข2 5 8 8 2 8 2เฮ้ยเฮ้ยออกเลขประทัดเลยเฮ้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 ย
นี่นี่นี่ เอ้ย258
ประตูมาจริงๆเลยประตูมาจริงเลย ประตูมาจริงๆเลย
ประตูออกไรประตูออกไร
ประตูออก82 82 82 82มาจริงๆเล
258 โอ้เต็มเต็มเลย
ย
โอ้
เต็ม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 ทั้งบนทั้งล่างเลยอ้าวได้บนได้ล่างครับได้บนได้ล่าง
เลขประทัด
โอ้
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีใจดีใจ
อันนี้เลขประทัดบ่
เลขประทัดครับ
อันนี้เลขประทัดอัน
เลข
58
นี้เลขประทัด
ประทัด
แต่58ใครเคยดูคลิปผม ที่เขียนหลังอาจารย์นะครับที่เขียนที่ขึ้นหลังผมนะ ที่เขียนขึ้นสีแดงๆเลย85นะครับ85แล้วก็มาจุดประทัดได้ที่นี่ด้วยนะครับ85แล้วก็เลขประตู มีของปู่ ที่ปู่ให้นะครับที่ปู่ให้826นะครับหลายคนอาจจะตัดเล่นหลายคนอาจจะได้แล้วก็วันที่เรามาย้ำก็คือวันที่เราเอาประตูมา ย้ำอีกทีหนึ่งคือ4บวก4เป็น8 1บวก1เป็น2เป็น2 8 2เต็ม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 ครับเต็มเต็มเฮ้ ดีใจดีใจดีใจมากๆดีใจกับทุกคนดีใจกับทุกท่านที่ ถูกที่ถูกที่ถูกที่ถูกไม่เสียใจนะหวังว่าทุกคนไม่เสียใจนะ อย่าอย่า อย่า เหนื่อยแล้วช่วยนะครับก็หลังจากที่ ได้โชคกันแบบได้โชคนะบอกเลยว่างวดนี้ได้โชคกันแน่ๆนะครับงวดนี้
โดนไหมครับ
โดน
โดน
นะครับงวดนี้โดนกันแน่ๆนะครับ
ตรงไหนครับ เอาที่ตรงไหน
ตรงเสา
ตรงเสาบ่
และก็ตรงบานประตูนะครับและก็ใครที่ได้ดูเลขประทัดนะครับวันนั้นที่588 588วันนี้ก็ นี่ทั้งผลไม้ ทั้ง
ครับ
ประทัดพร้อมนะเพราะว่า เราพร้อมที่จะแก้บนทุกครั้งนะครับที่
ที่ถูก
ถูกแล้วเราก็แก้บนให้เลยก่อนเดี๋ยวรอลูกศิษย์ลูกหารอ
ครับ ตามหลังมา
ตามหลังมาอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เราต้องดีใจเราก็ต้องฉลองก่อนเดี๋ยวจะไปต่อหวยลาวกันต่อนะ
ครับ
<laughs> นะครับเดี๋ยวไปต่อหวยลาวกันต่ออาจจะมา69ก็ได้นะ
ครับ
เลขลาว69 26ยังไม่ออกนะเมื่อเช้าเสียดาย40มาก40เสียดายมากๆครับก็นี่ก็เดี๋ยวมา แก้บนกันก่อนนะ
แกบนตายายก่อน
แก้บนตายายก่อนวันนี้ทั้งประทัดทั้งอะไรเด้อโอ้ยายตา กดเจ้าหมอย
เอ้ยกดเจ้ามอยายตาสาธุ
ตรงไหนตรงไหนมาดูกันโอ้ย ดีใจคัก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 ภาษีมาหลังเด้อยายตาเด้อสาธุสาธุสาธุ82สาธุ82สาธุ82เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเม็ดเดียวไม่งั้น3ตัวแตก3ตัวแตกเกือบ3ตัวแตกหลายคนนะ82นี่อันนี้อย่าไปเอามาสิ82
เม็ดเดียว
82นะ เม็ดเดียวเม็ดเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแก้บนกันเพิ่มเติมเผื่อว่าลูกศิษย์ลูกหาแต่ตอนนี้มาแก้บนตรงนี้ก่อนนะพี่ช่วย
นี่ที่ปู่ฝันเนี่ยเห็นงูนี่เป๊ะเลย
อ๋อ ที่ฝันว่างู
ครับ ที่จับคองูนี่
เอายายตาวันนี้ไม่ได้เอาหมากเอาพลูมาเด้อเอาแต่ประทัดมา
ครับนี่
นี่
นี่งวด
วันนี้
นี่อันนี้งวดไหน
ครับนี่
นะ
งวดก่อนที่เขียนนี่
นี่งวดก่อนถ้าใครตามไง
ถ้าใครตามเขาก็โดน
ก็เพราะว่าบอกแล้วบอกทุกครั้งอ่ะเพราะบอกทุกครั้งว่าตามเลขหลังด้วยตามเลขที่เคยบอกไปด้วยมันจะมาเลขตามหลังก็จะมานะครับมาทั้งนี้มาทั้งนั้น
ครับ ต้องตาม ครับ
อ่ะวันนี้แก้บนก่อนไปช่วยจุดธูปจุดเทียนจะรีบไป จุดประทะถวายปู่องค์ปู่เจ้ากาดำวันนี้นะครับ ก็ดีใจนะครับ ดีใจกับทุกๆคน ดีใจกับทุกๆท่านที่ติดตามชมและก็ติดตามว่าปู่เจ้ากาดำหรือว่าปู่คำแสนเรามาโดยตลอด แล้วก็บางคนศรัทธามาก แล้วก็บางคนเชื่อมาก งวดนี้ผมหวังว่าทุกคนน่าจะแตกกันทุกคนนะ
แตกทุกคนครับแตกทุกคน
ที่ติดตามชมนะ ถ้าใครไม่แตกนะ ผมคิดว่าโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเดี๋ยวก็หาว่าซื้อแต่ ไม่ได้กลับไม่ได้ไขว้นะครับ ทุกครั้งนะเป็นอย่างนี้นะครับ ปูก็ให้แค่นี้เอง826กับ69 826กับ69แค่นี้เองไม่ได้ให้มากนะครับ แต่ว่าเราย้ำวันที่เราย้ำก็คือวันที่เราย้ำ วันที่เราไปซื้อประตูเพื่อที่จะมาย้ำนะเพื่อที่จะมาย้ำมีทั้งหมดนะครับที่เราพูดของวันนั้นมีทั้งหมดคืน40 41 82นะครับ40 41 82และก็69นะครับวันนั้นที่เราสรุปให้แล้วนะครับหวังว่าทุกคนหวังว่าจะได้โชคได้ลาภกันทุกคนนะครับวันนี้ก็ไหนพี่ช่วย ครับหาไปเช็คยังไม่เจอครับ <coughs> โอ้ยายตาเอ้ยอาร์ข้างหน้ายายตาเอ้ยสาธุสาธุ <coughs> โอ้ยยายตาประเตือดประเตือด นี่ยายตาประเตือดประเตือดประเตือดโอ้ยยายตาไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยยายตากระหึ่มกระหึ่มกระหึ่ม
เจตาเจนมันคุยกับยุคเนาะ
โอ้ยเตราติดเด้อโกนโอ้ยเจ้าเตราติดเด้อ
เราติดโอ้แต่ว่า
เสามหาเฮงเสามหาเฮงเสามหาเฮง ออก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 อีกเดี๋ยวมาลุ้นหวยลาวกันครับเดี๋ยวมาลุ้นหวยลาวกันเดี๋ยวมาลุ้นหวยลาวกันต่อนะครับมาลุ้นหวยลาวกันต่ออะ
โอ้ลมแรงเนาะ
ลมแรงบอกพี่
ครับ
เตียนไปต้นมา
โอ้กินเด้อยายตาเด้อกินเด้อนี่ผลไม้สาธุสาธุ
โหซา
คนเจ้าก็นี่
ปรับเอาคนเจ้าตรง
หกกา รับไปตรองตรองติดเด้อสาธุสาธุ
เดือดเดือด
สาธุสาธุเตือดเตือดโอ้ย
เอ๊ะ กินเตียนกระดักลืมเดือด
เห็นไหมมาครูยังไม่ได้มาเลย
นี่เตียน
เนี่ย
โอเค
เฮ้ย
แค่
หนึ่งกินกระดักลืมเดือดไอ้วะ
นะลืมเตือดเลยอ้อยลืมเตือด
เรา
เรียบเลยปรับตัว
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสาธุโกนเจ้า
บาน
บ้าน
เลขเบอร์
ลูกเอาคำเสนกิเซเลขเบอร์หนึ่งสอนก็เจงปีงวดแล้วออกสองงวดแล้ว
สองงวดแล้วเด้อยายตาเด้อ
ปู่เขียนให้ออกสองงวดแล้ว
ได้
ตอนนั้นก็ 61 แต่เดี๋ยวนี้28 ครับ
ตอนนั้น 61 8 61 28
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
ก็ขอขมาขอให้ถูกอีกสักงวด
ก็ ขอให้มาแบบนี้อีกมาเรื่อยๆโมเปเจให้นุดตุ๊บแบบตุ๊บ
ทำมานี้ปังปังมาเรื่อยๆมาทุกงวด ลูกหลานได้ถวายประทัด
นี่ประเตือด
บ้านประเตือดถวายประทัด
แต่ อดถวายวันนี้จะอดถวายผลไม้
และผลไม้ ถวายก่อนเดี๋ยวก็สิทธิ์ตามหลังมาอีก
ถวายก่อนเดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวจะมาอีกเดี๋ยวจะมาอีกดีใจ
ครับเพราะว่าโดนปังปัง
โดนปังปัง
ไหนไปดูดิพี่
โดนปังปังดีใจดีใจ
ดูดิ
มัดจุดตรงนี้เลยไหมนี่ <laughs> เดี๋ยวไปให้ปู่เลือกนะเพราะว่าต้องให้ปู่เลือกเป็นเลขมงคลนะครับพี่ช่วยเอาประทัดมาให้ปู่เลือกหน่อย
ครับ ครับผม ครับ ปูเลือกครับ ลุ้นหวยลาว
ลุ้นลุ้นลุ้น
ครับที่เราถวาย
ลุ้นต่อลุ้นต่อ <coughs> เสียงผมแหบแล้วตะโกนโอ้โหลั่นเลย
เสา ครับ เพราะว่าโดนเต็มเต็ม
ไม่ ดีใจแทนลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้โชคได้ลาภเนาะ
แต่ดีใจ
เพราะว่า แต้มเดียวเองเนาะถ้ามา6ก็อันนี้มันมา5เพราะว่าแต่ว่าเลขประทัดเราก็58ที่เราจุดวันนั้นทำพิธี
แต้มเดียว 588
588 ใช่
วันที่ทำพิธีจุดแล้วก็588แล้ววันที่เรามาย้ำเรื่อง
เรื่องประตูปู่บอกว่าเอาประตูมาประตูก็8
เรื่องประตูด้วย
2บานก็2แล้วเลขที่อยู่ในนั้นก็คือ 4บวก 4เป็น 8 1 บวก 1เป็น 2ก็อยู่ในนั้นเราย้ำให้แล้วว่า 82
ก็ 4 4บวก4เป็น 8 1 บวก 1 2 ในนั้น ก็ดีใจนะครับก็ดีใจกับบารมีขององค์ปู่เจ้ากาดำนะครับที่ท่านได้มอบโชคมอบลาภให้กับพวกเราตลอดวันนี้ผมแก้บนด้วย
ใช่
ครับ
ประทัด
ประทัด
5,000 นัดก่อนนะครับแล้วก็
ครับ
เดี๋ยว <coughs> จะ
สาธุเด้อบรมีลุเอาลุเยลุกตาแม่กองหิงปทุรในรักเนตตาได้สันเถิดนกนองภูมิสถานนี้โกนเจ้ากี่บ้านโชคบ้านเรียบกีเมียนโชคเมียนเรียบหนึ่งงอดนี่เก้อกินหนึ่งบ้านอ้อยเป็นเตือดถวายลูกตาลูกใหญ่ลูกเมลูกเอากุนครูบาจามท้าเตลูเอากาดำบรมครูคันขยมเก้อสมอ้อยเบิกโชคเบิกเรียบไอ้โกนอ้อยเจ้าอย่างเจตีดแต่เรื่อยอ้อยกี่บานอ้อยกี่เมียนเด้อลูกเอาเด้อหนึ่งบานเธอวิหารอ้อยรุย นี่เก้อ
วันนี้ก็ไปดูกระเบื้องและตารางเม็ดละ
5,000 ตารางเมตรละ
5,500
5,500 กระเบื้องหินแกรนิต
ก็ลูกศิษย์ลูกหาเขาปังๆก็คงจะได้
เป็นแกรนิต นะ
หิน
อยู่ครับ
ก็คงจะได้เนาะ
แกรนิต
ครับ
อันนี้ก็
อันนี้ก็อันนี้เอาไป
ปูเลือกอันนี้ปูเลือกอันนี้ให้นะครับ
เลือกอันนี้ให้เอาไปจุดหวยลาว
เป็นการจุดหวยลาวนะครับ
เนาะ แล้ววันนั้นเราก็ขออธิษฐานขอตอนจุดประทัดทำพิธีแล้วก็ มาตามนั้นจริงๆ
มาตามนั้น
ครับ
ก็บารมีองค์ปู่ช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหา
ทั้งปู่ย่าตายายที่นี่ทั้งหมด
ก็ดีใจ ใช่ปู่ย่าตายาย แต่พอเอาประตูมาก็ไม่รู้ยังไงว่าคิดไปเอาประตูเมื่อวานนี่
ก็ตัดสินใจไปเอาประตู
เอาประตูเมื่อวานเพราะว่า
แล้วก็ย้ำกันนักหนาเลยนะ
ย้ำแล้วว่า82 ย้ำอยู่ตัวนั้น
<laughs> เหมือน
ครับ
<laughs> เปลี่ยนสองเข้าบอก
เห มือนเทพเทวดาต้องการเราจะให้ย้ำตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ครับ ก็ดีใจเดี๋ยวไปจุดประทัดกัน
เพราะว่าพระนารายณ์ก็8กรอีกใช่ไหมล่ะ
8 ก่อน
ครับในตอนนี้
สอง
นับเมื่อวาน
ที่ว่าห้าเสียน
นับ 5
5 เสียน6 เสียน
แต่ได้ 6หน้า
6หน้า
หน้าก็5นั่นแหละ
ครับ
อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ดีใจทุกคน
อันนี้เป็นประธานเด้อ
ครับนี่เป็นประธาน
ฮะ นี่เป็นประธานวันนี้นะครับเดี๋ยวไปจุดประทัดกันครับ นะครับ พร้อมแล้วก็จุดถวาย ปู่ชัยโยชัยโยชัยโยนะครับ ก็หลังจากที่ถูกกัน หลายล้านนะครับชัยโยชัยโยชัยโย เอาเหลือประทัดนี้แหละตัวเลขที่แท้จริง
โอ้อันนี้ก็ระเบิด
กระเด็นลงไหม ลงเลยใช่ไหม กระเด็นลงเลยนะนั่นเนี่ยนะนั่นน่ะ
น่ะ
นั่นแหละ
เนี่ยนี่เนี่ย
นั่นแหละ
อันนี้บ่
ขนาด
นั่นแหละ <coughs> อะไรเนาะ
งวดหน้า วันนี้ไปลาวไปลาว
ไปลาวก่อนไปลาวก่อนเฮ้ย ตัวมันตัววันนั้นมา <coughs> เอา
ที่39ไหมลาวเนี่ย
39เอาไปลาวกันก่อนนะครับ อาจจะไปลาวก็ได้เผื่อว่ามีคนถาม <coughs> ลาวก็ใช้เลขของ 9669 ด้วยนะ 2629นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ วันนี้นะครับ ผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ดีใจกับคนที่ถูกนะครับจนถูกวันนี้นะครับ กับเลขที่เราได้นะครับ เลขที่เราได้นะครับนะครับ ก็อย่าลืมเดี๋ยว งวดหน้าไวๆรีบกดรีบซื้อรีบหานะครับ เดี๋ยวจะลืมกันอีกนะครับ
ผมว่าอันนี้
ดีใจกับคนที่ถูก
ให้ไปตั้งแต่วันที่2นะเลขนี้นะ
ให้ตั้งแต่วันที่ 2 นะครับปู่บอกว่าให้ตั้งแต่วันที่2นะครับ
ให้ตั้งแต่วันที่ 2นะ
ตั้งแต่ นี่นะครับ ใครไม่ได้นี่นะประตูวันนั้นก็มาย้ำเรื่องประตูกันอีกรอบหนึ่งนะประตู มี4กับ1 4บวก4เป็น8 1บวก1เป็น2ย้ำแล้วมันมีอะไรที่ไม่น่าจะเชื่อเนาะแต่มันก็เป็นไปแล้วนะครับ เป็นไปแล้วนะครับ ด้วยความศรัทธาด้วยความ ศรัทธาที่แท้จริงนะครับเปี่ยมล้นทุกอย่างนะครับ เราทำแล้วประสบความสำเร็จเราทำแล้วดีนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณปู่นะครับปู่คำแสนแล้วก็ สถานที่นะวันนี้เราไปดูแล้ว เตรียมละหินตารางเม็ดละ 5,500 โอ้โหไม่นี่นะเพราะว่ามันเป็นหินแกรนิตนะครับแกรนิตแผ่นใหญ่มากนะครับอ่ะนะครับก็ขอบคุณคนที่ร่วมบุญเข้ามาด้วยนะครับวันนี้ผมประวัติบุญวินจาก
แกรนิตแผ่นใหญ่
Pnewssurin Thailand และก็พี่ช่วยนะครับก็จะขอเดินทางกลับไปไม่ได้ไปไหนนะก็ยังอยู่นี่แหละก็
ครับไม่ได้ไป ครับ
bye bye กันก่อนนะครับ
ครับบ๊ายบาย
bye bye กันก่อนขอลา
ขอบคุณครับที่เฮงๆทุกคนนะครับที่ได้ทุกคนก็อนุโมทนา
สาธุ
ด้วยนะครับสาธุยินดีด้วยดีใจคนที่ได้ครับ
<coughs> ดีใจกับคนที่ได้ ดีใจมากๆกับคนที่ได้
ดีใจมากครับ
นะครับ
ดีใจด้วยครับดีใจด้วยถ้าอย่างนั้น
อ่ะ นะครับ
งวดหน้าติดตามครับ
ติดตามอย่าลืมรีบกด
รีบกด
Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้เล
งวดหน้า
ยเย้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 ปังแน่นอน
ปังกว่านี้อีก